ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกระถาง พอดีมีน้องๆ แม่บ้านพ่อบ้านถามมาเรื่องของกระถางปลูกผักเนาะ จะให้ดูกระถางนี้ที่ปลูกผักคะน้างาม ทรงลึกประมาณ 17-18 เซนติเมตรนะ เพราะว่าประมาณนะ ประมาณ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอก ก็ประมาณ 25 เซนติเมตร เดี๋ยวให้ดูกระถางเล็ก เดี๋ยวให้ดูกระถางเล็กเนาะ นี่กระถางเล็ก เดี๋ยวปรับกล้องลงนิดนึง กระถางเล็ก เดี๋ยวเอานี่ออกดีกว่า จะได้เห็นชัด กระถางเล็กอันนี้ กระถางเล็กอันนี้ ทรงลึก 17 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางรอบนอกประมาณ 19 เซนติเมตร ก็ปลูกผักคะน้างามเนี่ย ปลูกสามต้นกล้างาม เดี๋ยวจะให้ดูอีกกระถางทรงยาว ทรงยาว ทรงยาวนี้เนาะ ก็มีหลายๆ คนถามมาว่าขนาดเท่าไหร่ ความกว้างเท่าไหร่ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ค่ะ กระถางทรงยาวนี้เนาะ เนี่ย เหมาะเลยแหละ ปลูกผักกินใบ ผักชีไทย ผักชีลาว ผักสลัด เดี๋ยวให้ดูรอบนี้ ความยาวจากนี้ถึงนี้ ความยาวของเขาประมาณ 62 เซนติเมตร 62 เซนติเมตร 62 62 รอบนอกนะ ถ้ารอบในก็ประมาณ 60 เซนติเมตร ก็ปลูกโอเค ไม่มีปัญหา อ่ะ ทรงลึกประมาณ ทรงลึกก็ประมาณ 17 เซนติเมตร ปลูกผักได้ อันนี้ไม่มีปัญหา งามด้วยเนี่ย กระถางนี้ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกระถางทรงนี้ ทรงนี้ เดี๋ยวให้ดูทรงนี้นะ ก็ปลูกผักโอเคนะ ไม่มีปัญหาเนี่ย ประเภทผักสลัด ผักสลัด ปลูกเป็นดอกไม้ก็ได้ ไม้ประดับก็ได้ ตรงนี้สวย เดี๋ยวจะวัดดูรอบนอกแล้วก็รอบในให้ดูเนาะ แล้วก็ทรงลึก เดี๋ยววัดตัวนี้ดีกว่า มันจะชัดดี ด้านใน ด้านนอก เดี๋ยววัดตัวนี้ดีกว่าจะชัดดี ค่ะ วัดรอบนอกประมาณ 35 เซนติเมตร ถ้ารอบใน 32 เซนติเมตร แล้วก็ความสูงทรงลึกเนาะ ทรงลึกก็ประมาณ 18 เซนติเมตร 18 เซนติเมตร ปลูกผักโอเคใช้ได้ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา ค่ะ กระถางนี้เดี๋ยววัดรอบนอก รอบนอกประมาณ 62 เซนติเมตร ถ้ารอบในอาจจะประมาณ 60 เนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทรงลึก 17 เซนติเมตร ก็ปลูกผักได้ ปลูกผักได้ไม่มีปัญหา โตสวยด้วย ตอนแรกก็ซื้อดินแบบดินปลูกนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์แล้วก็ค่อยมาปลูกผัก งามไหม อันนี้เป็นคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมใบซ้อนใบ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ส่วนตัวชอบไอ้ผักคะน้ายอด แล้วก็สอนแดง แล้วก็คะน้าฮ่องกง อันนี้คะน้าเห็ดหอม เดี๋ยวเก็บคะน้าไปทำกับข้าวเลย เอาไว้ เอาตอนี่จะเอาไว้นะ เอาไว้แล้วก็กินแขนงได้ ใบนี้ก็จะทิ้งตรงนี้ก็ได้ หรือไว้ข้างนอกก็ได้ ทำปุ๋ย ปุ๋ยสดก็ดี บางคนว่าทำไมไม่ใช้มีด มือแหละดี ดังก๊อบก๊อบก๊อบ ได้ธรรมชาติดี เวลาเราปลูกไปผักประมาณสัก 2 อาทิตย์ ก็ทยอยใส่ปุ๋ยคอกได้นะ จะใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้ หรือจะรดน้ำใส่ปุ๋ยน้ำก็ได้ หรือจะทำฮอร์โมนอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำก็โอเค ไม่มีปัญหา วันนี้ได้เยอะด้วยเนี่ย น่าจะครึ่งโลได้มั้ง ได้เยอะมากเลย สวยด้วย เอาวางไว้ตรงนี้ กระถางนี้ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นโต เดี๋ยววันนี้จะเก็บออกให้หมดเลย อันนี้ก็จะออกดอกแล้ว เป็นคะน้าฮ่องกง จะออกดอกเร็ว จะเอาตอไว้ อันนี้ก็เก็บออกดีกว่า มันเป็นงานซ่อม มันเลยโตไม่เสมอกัน บางทีปลูกไปมันตายนะ ก็เอามาซ่อม ทีนี้ก็มันเลยไม่เสมอกัน วันนี้เก็บสองกระถางน่าจะได้กิโลแล้วมั้งเนี่ย สวยด้วย กระถางนี้ก็โอเค ใช้ได้ ค่ะให้ดูแขนงคะน้าแขนงคะน้ากำลังขึ้น เก็บไป2-3 วันก่อน ความยาวก็ใกล้เคียงกัน ความยาวรอบนอก62 63 62เออ62วงในก็60เซนติเมตร ทรงลึก เดี๋ยวทรงลึก ทรงลึกก็ประมาณ17เซนติเมตร ปลูกผักในกระถางอะทรงลึก15ถึง20เซนติเมตรนี่ work เลย แต่ถ้าปลูกผักพวกพริกมะเขือเนี่ยทรงลึกประมาณ30 28ถึง32 35โอเค work อันนี้คือกระถางปลูกผักกินใบ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ครับอันนี้ก็กระถางทรงลึก 16เซนติเมตรก็ปลูกสตรอเบอรี่ได้ไม่มีปัญหา 15ถึง16เซนติเมตรปลูกได้เนี่ย ได้กินอยู่นะ แล้วก็กระถางนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่ได้นี่นะ ทรงยาวเนี่ย ก็ปลูกได้ไม่มีปัญหา ปลูกได้ประมาณ3ต้นกล้า อันนี้ก็ปลูกได้